แต่ก่อนเนี้ยปลาทูเนี่ยมันหาง่ายไง
ใช่
เดี๋ยวนี้
ก็ง่าย
แต่ว่า
ปลาทูสดที่หายาก
ทีนี้ใส่พริกแกงแล้วนะครับละลายพริกแกงกับกะทินะครับปลาทูเวลาเราทอดดีๆมันจะหอมนะ
ทอดเรื่องรีบมันไม่หอมไง
หอมแล้วแล่สวยๆดิแล่ซะเละหมด นี่ครับชะอมครับใส่เลย ปลาทูนะครับปลาทู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการยอดเชฟไทยครับทั้งเสาร์และอาทิตย์นะครับเรียกว่ามาพบกันก็จะมีเมนูดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันเปิดดูติดตามทาง YouTube ทาง Facebook เรานะ
ใช่ใช่
วันนี้ทำอะไรนะ เห็นปลาที่หน้างออย่างนี้ไหม
เออ ปลาทูไง
แกงคั่วชะอมกับปลาทูทอด
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ดูส่วนผสมครับท่านผู้ชมครับนี่คือหัวกะทินี่คือหางกะทิใช้หัวรู้สึกเมื่อกี้เราต้มแล้วนะแล้วก็กรองมาแล้วด้วยนะแล้วก็น้ำพริกนี่
อืม
น้ำพริกแกงคั่ว
แกงคั่ว
นะ แล้วก็ชะอม
ใช่
นะเดี๋ยวล้างน้ำหน่อยนะแล้วก็ปลาทู นะปลาทูหน้างอคอหักเราเลือกตัวเล็กหน่อยนะไม่ใช่ปลาทูต่างประเทศตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
นี่เนี่ย
เนื้อเยอะมัน
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยนะแล้วก็น้ำปลาน้ำตาลใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าง่ายมากเลยท่านผู้ชมครับง่ายมากๆเดี๋ยวมาดูวิธีทำครับผมเปิดไฟไว้สำหรับ
พริกเนี่ย
ที่เราจะทอดปลากันก่อนปลาทูเนี่ย แต่ก่อนเนี้ยปลาทูเนี่ยมันหาง่ายไง
ใช่
เดี๋ยวนี้
ก็ง่าย
แต่ว่า
ปลาทูสดที่หายาก
ไม่ใช่จะบอกว่ายิ่งมันหายากเนี่ยก้างเกิ้งต้องเก็บไว้หัวเหือต้องเก็บแต่มีบางที่นะ
อืม
แก้มปลาทูเนี่ยทอดเนี่ย ราดพริกโอ้โห
โอ้ยแต่มันยากมาก
ฮะ
มันยาก
ทำไมอ่ะ
ก็ดูดิ ตัวจี๊ดเดียว
ฮะแก้มมันอ่ะ
ตัวเล็กนิดเดียว
มีสองแก้มนะตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่
ผมค่อยๆใส่ไปเลยเพราะน้ำมันเมื่อกี้เราร้อนไปแล้วนะแต่ว่า ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้นะกระเด็นใส่เพราะเราต้องการทอดให้เขากรอบๆหน่อย แล้วเดี๋ยวเรามือดีๆแล่ต้องมีคนแล่เก่งๆด้วย
เนี่ย
นะไหนดูมือสิ ดีไหม
ไม่ว่างเลย
ไม่ว่า โอเคในระหว่างเดียวกันนะท่านผู้ชมกำลังทอดปลาเนี่ยผมก็จะเอาหัวกะทินะ นี่หัวแท้ๆนี่เห็นไหมข้นกึบเลย นะ นี่หางกะทิใส่ไปหน่อยนะ
นั่น เบาหน่อยก็ได้ทิศไฟอ่ะ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวมันจะใส่แขนเอา
รส โอเคทอดปลาไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆจะอมเด็ดเสร็จแล้วรูดยังไงบอกเขาหน่อยสิ
เสร็จแล้ว หืม
บอกท่านผู้ชมหน่อยมันรูด
นี่รูดงี้ไม่ได้
เพราะว่า
ถ้ารูดจากโคนไปยอดไม่ได้มันมีหนามไง
น้ำมันสวนทาง
สวนทางต้อง
ต้องรูดลงใช่ไหม
รูดลง
จับยอดไว้นะ
ใช่เพราะไม่งั้นมันก็จะหนามจะตำ
ทิ่มเจ็บเอานะ
นิ้วเอา ใช่
เดี๋ยวจะทอดก้างปลาไว้ด้วย เดี๋ยวล้างหน่อยนะ
ล้างนี่ หืม
อืม
เอา
ทำไม ฮะ
เม็ดเดียวก็พอแล้วมั้งเนี่ย
ฮะพอเอาเม็ดออกหน่อย
พริกเนี่ย ฮะ
เอาเม็ดมันออกหน่อย
เราทำไมไม่บอกทีแรกอ่ะ
ทำอย่างนั้นดีแล้วถูกต้องแล้ว น่ะอย่างนั้นเนี่ยแล้วก็เม็ดออก
มันก็ได้เท่าที่ออกนี่แหละ
ปลาเวลาปลาทูถ้าตัวเล็กๆเนี่ย มันปลาทูแน่นอนนะ
ใช่
ตัวใหญ่บางที มันทูอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยกินปลาใหญ่ที่เป็นแบบปลาทูอย่างนั้นน่ะ
มีเพื่อนอยู่คนเป็นฝรั่งนะถามว่าอันนี้คือปลาอะไรเวลาเราทอดอ่ะเขาบอกมันเป็นปลาทู
อืม
แล้วเขาบอกว่ามันจะทูได้ไงก็ในเมื่อมีตัวเดียว
อืม
เรียกปลาอะไรทีเนี้ย
อ่า นี่ปลาฟู
ปลาทู
เอาเดือดแล้วกะทิเราเดือดแล้วนะครับลดไฟทีนี้ใส่พริกแกงแล้วนะครับละลายพริกแกงกับกะทินะครับ ก่อนที่เราจะเร่งไฟเปิดผัดอีกรอบนึงนะครับให้เข้าๆกันก่อน
เอาฉีกเลยนะ
ฉีก
ฉีกจะได้ชื่นใจ
ปลาทูเวลาเราทอดดีๆมันจะหอมนะ
ทอดเรื่องรีบมันไม่หอมไง ถ้าทอดยังไงปลาทูทอดยังไงถึงจะไม่ให้กระทุรู้ไหม
อย่าใส่น้ำมันเนี่ย
ไม่ใช่
เอาเหรอ
ต้องเอาตามันออก
อ๋อตาปลาทูกระทุ นี่กระทุหมดแล้ว4 ตา 8 ตาเนี่ย
ยัง
ยัง
ก็มันเงียบแล้วมันหายแล้ว กลัวดิท่ากลัว กลัว ไม่เอาไอ้นี่มา
ปิดไฟเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอา ก้างกับหัวเขา มา ทอดอีกรอบหนึ่งเอาไว้เคียงกับแกง เขย่าหน่อยให้มันตื่นเต้นหน่อยเห็นไหม นี่อย่างเงี้ย ไม่งั้นเนี่ย
ทำไมรีบใส่ไหมอ่ะ
ก็คนขยันอยากจะทำเลยใจ
ก็เหลืออีก3 ตัวเดี๋ยวก็ไหม้
เอาแต่เอาที่เอา ดูแกงไง นึกว่าไม่อยากทำก็เลยงั้นก็โอเค นั่นแหละเอาละเดี๋ยวละ หอมแล้วปรุงแกงแล้ว
ปลายังไม่เสร็จเลยจะปรุงทำไมล่ะแกง
น้ำปลาก่อน น้ำปลาแล้วเราก็มีน้ำตาลนิดหน่อยนะเพราะกะทิหวานอยู่แล้ว
ใช่
ลองก่อน เอาไว้ก่อนที่มันรีบไปไหนอะ กีลองน้ำมันเฉยๆ
อ๋อ หลงกล โถ่เอ้ย สงสัยไอ้นี่วะ
แกงหม้อนี้อร่อยแน่รอกันไปรอกันมาเนี่ย นี่เติมหางกะทิลงไปนะครับ ใช่ไหม
พอแล้วมั้งเนี่ยมันเยอะไปแล้วน่ะ
อะไร
ฮะปลาทูอ่ะ
อะไรเอามาหมดนะเอามาหมด
ฮะ โถ่เอ้ย
แกงก็จะอร่อยแล้วนะแล่สวยๆดิ แล่ซะเละหมด
เอาไป
โอเค
แล้วอันไหนใช้อันไหนไม่ใช้เนี่ย
เฮ้ยใช้หมด
ฮะ
ใช้หมดใช้หมด
จริงเหรอ
ใช่
เบาใจเย็นลูกตามยังอยู่นะ
ทีนี้ดูแกงของเราครับเมื่อกี้เราปรุงรสแล้วใส่หางกะทิไปแล้ว ทีนี้ ขอชิมหน่อยครับ
นั่นน่ะช้อนนั่นน่ะ
เพิ่มน้ำตาลนิดนึงนะครับ แต่รสชาติที่เราอยากจะได้คือ เวลาชิมไปแล้วอยากจะให้มี เค็มหวานไปใกล้ๆกันนะไม่ใช่เค็มโดดนะหวานหนีอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เค็มหวานไปพร้อมๆกันแกงเราได้แล้วนะครับปรุงรสเค็มหวานหนักๆหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีหัวกะทิใส่ตามหลังอีกหน่อย นี่ครับชะอมครับใส่เลย ชะอมที่เราล้างไว้แล้ว ปลาทูนะครับปลาทูโอ้โห
หัวปลาทูครับเนี่ยหัวปลาทูปลาทูแหลกลานเลย <laughs> ไปแล้ว
โอ้โห สุดยอดเสร็จแล้วหัวกะทินะครับที่เราต้มสุกนี่ใส่ลงไปเอาชิมให้หน่อยสิ นี่ทำไมเนี่ยทิ้งไปไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ย
นั่นไหน
โอเค
อร่อย อร่อยหอมชะอม
หอมไหมอ่ะ
หอมสิ
เอานี่ยกไม่ได้
ทำไม
วางไว้
อ๋อร้อนนั่นเลย
โอ้สุดยอดชิมแล้วใช่ไหม
กินแล้ว
นี่
โรยไหน
นี่
พริกแดง
ใส่ไป
ใส่ไปนี่เลยนี่
โอ้โหอะไร
เคลียร์ไงเนี่ย ไหนรู้ หน้าเอาไว้ชิ้นหนึ่งเอาไว้แต่หัว
เอ้ยนี่ อยากจะให้เห็นว่ากินหัวปลาทูด้วยไง
ก็เอาหัวปลาทูแหนบข้างๆนี่
นี่ไงนี่มันกระทุซะไม่อยากนั่นเลยอะ
ไม่อยากสนใจมันเลย
นี่นะครับ อะไร
แกงคั่วชะอมกับปลาทูทอด
แกงคั่วชะอมปลาทูทอดสุดยอดครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ เตรียมช้อนแล้ว
เป็นไงล่ะ
ฮะเป็นยังไงเหรอฮะ
นี่ไอ้นี่ซ่อมเตรียมซ่อม
เอาจะเตรียมทำไมซ่อมอ่ะ ตักให้ไหม
ต้องอ่ะ
ใส่เองช้อน
<laughs> โอ้โหไม่ทันบอกไม่ต้องระวังแม่
ช้อนถึงตักได้
โอ้โห อย่างเงี้ย
นี่ มีปลาทู
โถ่เอ้ยนึกว่าชะอมใบมะกรูดล้วนๆ
ชะอมอร่อยมาก มีเค็มมีหวานแล้วมีหอมแล้วก็ไอหวานเนี่ยน้ำตาลอย่างหนึ่งแล้วก็กะทิอีกอย่างหนึ่งที่หอมกะทิที่เราเป็นกะทิสดแล้วโรยตอนจบอ่ะ
อืม อืม
อันนี้ยิ่งทำให้มันใหญ่เลยแล้ว
อืม ใช่
ข้อสำคัญคือนี่ ที่เราแล่เขาแล้วแล้วมาทอดกรอบแบบนี้นะ
อืม
โอ้โหใครรู้จัก ปลาทูดีเนี่ยจะต้องชอบชุดนี้แหละ แนมเคี้ยวไปด้วยกันมันก็จะได้ความนุ่ม
อืม
หอม
ไปเจอทรงนี้เข้าไปนะ
เค็ม หวาน
อืมสุดยอด
มาเจอกับกรอบอันนี้โอ้โหอย่าทิ้งนะครับท่านผู้ชมครับเวลาทำแล้ว
อืม
เก็บไว้แล้วก็ทอดกรอบแบบนี้เลยนะครับถ้าสมมติไม่มีปลาทูบ้านเราไม่มีปลาทูนี่โอ้โหพลิกแผ่นดินเลยนะ
มันมีแต่บางทีเนี่ยเราไม่ต้องการที่ใช้ปลาทูเปลี่ย
ว่าเปลี่ยนปลานะ
นปลาเราก็ใช้เป็นแบบปลาต้มโค้งอ่ะ
อ๋อ
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน
แห้งได้
ที่แบบที่ตากแห้งลมควันมาแล้วนะ
ใช่ ใช่
แล้วก็มาเคี่ยวหน่อยในนี้
อืมใช่
แต่ว่าต้องแกะออกนะ
แกะออก
ปลาแบบนั้นน่ะถ้าเราจะใส่แกงเนี่ยแนะนำว่าให้ไปนึ่งก่อน
อืม
พอนึ่งเสร็จแล้วพอก็ชุ่มน้ำเสร็จแล้วแล้วค่อยแกะแล้วก็ทอดแล้วค่อยเอามาใส่ในแกง
ได้
โอ้โหนี่ก็อร่อยครับท่านผู้ชมครับลองดูนะครับวันนี้คาดว่าท่านผู้ชมดูเสร็จแล้วเนี่ยทำตามได้เลย
อืม
มันง่ายแสนง่ายแล้วลองทำเถอะครับอร่อยพอเห็นเมนูดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ง่าย
Subscribe กดไปเถอะ
อืม
นะกดหัวใจให้กับทีมงานให้เราด้วยแล้วก็ให้เราแก่ๆสองคนนี้ด้วยจะได้มีเมนูดีๆมาฝากท่านแก่แล้วเหรอ
กดแล้วกดอีกได้ กดแล้วกดอีก
แก่แล้วเหรอ
ยัง
ยังไม่ต้อง
ยัง
โอเคเอาละครับท่านผู้ชมครับวันเสาร์นี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับกับรายการยอดเชฟไทยทั้ง YouTube กับ Facebook นะครับติดตามกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ